เอามาปลูกไอ้ต้นชิงอยู่หั่นล่ะบ่ใหญ่ซุ่มนั่น พอจะยิงทั้งหมดจะยิงทั้งมีอันนี้บำรุงมัน
วันนี้กินก็บ่กิน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมาคือเก่าครับ มาตามนัด เอฟ ซี อยากเบิ่งว่า ฟาร์มพี่น้อง พี่น้องอยู่พี่ลายอยู่ฮาวายนะครับ เออซึ่งคนไทยคือกันนี่แหละ เป็นมาอยู่ฮาวายนำกันฟ้าพร้อมกัน ไปฟาร์มอยู่จังไดกินจังไดกินกันกิน ธรรมดานี่นะครับ อยู่จังได โอเค ชมนำกันครับมองอยู่มองเข้าเพิ่น แต่ไปเบิ่งสวนผักเพิ่นครับ โอเคครับไป อันนี้มองอยู่มองเข้าเพิ่นนะครับเด้อ นี่ คนสีธาตุนะครับนี่สีธาตุมาอยู่นี่ มาอยู่จังผัวเมียเพิ่นนั่นละ จะเพิ่นไปอยู่ไสดอกนี่ รถถึงสามสี่คันหมดแล้วนี่ คนบ่อยู่นี่ดอก สิแม่นไปลกหญ้าลกอยู่พุ่นละที่กัน วันนี้มองอยู่เพิ่นแต่ว่ามอง เช้ากินข้าวกินน้ำนี่เสียดอก บ่แม่นมองนอนนี่น่ะมองนอนอยู่พุ่นในเมียงพุ่นละ มอง กินข้าวกินน้ำ เออเพิ่นไปอยู่ไสบ่ยังว่านำไปเบิ่งกัน เนี่ยสวน สวนเพิ่นก็ได้ อันนี้เพิ่นมีเคียงทำไฟบ่นี่ครับ เคียงทำไฟเอง นี่เสียงตุ๊บๆอยู่ไสบ่ เพิ่นละ เนี่ยสวนเพิ่นมาปลูกบักฮุง ฮุงอันสีธาตุ สีว่า เกเตียงเด้อเตียงเตียงทอง เตียงสีอากาหาด ครับ อ่าผัวเพิ่นชื่อแสวงเด้อ สีธาตุเด้อครับเป็นคนสีธาตุ ชื่อแสวง เสียวง แต่หลังอยู่ใส่บัวคนปูน เป็นตะคุ้มผ้า เฮ้อ เอาฝนตกแล้วบัดนี้ เออฝนตกห้ำแล้วพี่น้อง เขาห่มก่อน ฝนตกปุ่นอ่ะ <laughs> ยินบ่ว่าอยู่ เดี๋ยวเพิ่นปลูกหยังดอกนี่ เดี๋ยวนำไปเบิ่งกัน เป็นปลูกหยังกันแน่ อืม ยังว่าจะไปถามมันก่อน เฒ่าแก่เฒ่าแก่แสวง เพิ่นปลูกอิหยังเพิ่นพาพา พาแหล่คุ้มดีดีที่นี่ <laughs> พาสะเล่น โอ้ยคนที่บ้าจังได้ดอกพี่น้อง เอา ออกแล้วบัดเนี่ยทั้งหนึ่งออกแล้วเหรอ อืม ป่านนี้ เพิ่นเพิ่น เฒ่าแก่เพิ่นเสียงซิมซี่อยู่พุ่น เฒ่าแก่เพิ่นเสียงซิมซี่อยู่พุ่นจิเล็ดจิเล็ดอยู่น่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่เบิ่งเบิ่งนำกันนี่ <laughs>
เพียงที่เอาผักนี่ละ
เสียงซิมซี่อยู่จิเล็กจิเล็กเอาปลูก เพิ่นบ่ใส่แนวลากดิ
บ่ต้องไปลาก
เพิ่นบ่ถนัดเพิ่น
เนี่ยเพียงที่รถเนี่ยเกิดบ่เกิดก็อยู่กับเพียง
นี่เห็นบ่ <laughs> เออเห็นบ่ซั่นวิธีปลูกนะครับเนี่ยปลูกครับวิธีปลูกผัก
ง่ายๆบ่ต้องไปลงทุนซื้อยาก ขวดน้ำขวดเดียวนั่นแหละจองูนี่ในผักยอดลงไป
<laughs> เออ บัดนี้ ขีด
มักห้างมักที่อยู่กับเปียกของเฮ็ด
ขีดร่องมาบัด
เฮ็ด
ขีดร่องกันครับขีดร่องเหรอ
เฮ็ดร่องซะก่อน
อืม
เฮ็ดร่องเลยเนี่ยแล้วเราไปเอายอดไปเนี่ยเสียงเสียมที่ไปนี่ละ
เบิ่น เอ้
แล้วแล้วเขาก็กบ
เออบอกบัดนี้
ขวดกลางนี่มัน ที่ผมทั้งสองทางเลย
เออเรียบร้อย
เออ
ปลูกผักหยังล่ะบัดนี้
มันที่พี่ อันนี้พักหัวขาวนี่
หัวขาว
ปลูกแล้วแล้วอันนี้ผักสลัดนี่ปลูกแล้วแล้วกบไปแล้ว
บ่ โอ้นี่ปลูกผักสลัดได้พี่น้อง
กบแล้ว พร้อมคุณกับ ผักไอ้ กาดดอก
เงิน
แล้วมันตัวมากอะ
ก็
คว้างนี่หลายอย่างเลยบอกมันคว้างเงา
<laughs>
จากผักกันที่แรกกับผักหัวบีด
เออหัวเบียด
แล้วก็มาผักกาดดอก
เออใส่ซ้ำ
เออถ้อยซ้ำ
กวางตุ้ง
แล้วก็มาหัวม่วง
โอ้หัวม่วงอ่าและและดี
เออแล้วทิศหัวม่วงมาหัวนี้เนี่ยต่อมาบาดนี้หัวขาวเลยบาด
หัวขาววันนี้สีขาวเนี่ย
สีขาว
สีแดง
เออ
สีม่วงสีขาว เออ
ว่าสีแดงยังไม่ได้ลงเดี๋ยวไปหัวนี้แล้วต่อไปก็จะสีแดง
บ่ สีแดงบึ้นแล้ว
<laughs> จัดตัวดีแล้วเฮ็ดง่ายๆไม่ต้องไปลงทุนซื้อให้มันเปลี่ยน น้ำขวดเดียวลงชื่อกินน้ำเบิดแล้วจงไว้ลูกขวดเปล่าแล้วก็เปิดฝาออกมา เฮ็ดมันแห้งๆมันแห้งแล้วก็
เออมันได้
ได้ในจอหูเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อืม เจ้า
จอหูกลาง
เออ
เอาสองหู
เออ
เนี่ยมากัน กันยับนะเอาตัวพลาสติกออก
อืม
หัวบีด ในบีดมันในไงเขาถอดฝาข้างในออกนี่นี่ถอดตัวนี้ออกนี่
เป็นยังไง เออให้จุกมัน
นี่ หัวนี่
จุกกันกันซึม
อ่า มันจะค่อยปองไง
เออ
บาดบาดนี้เขาปลูกน้อยๆเขากับตัวนี้ยัดเข้าไปมันเป็นหูน้อยบาด
นั่นแหละ เออหูน้อยบัดนี้
เออมันสิลงเทียละน้อย
อืม
อ่าหูในไงบ่ลงนี่กันเอาปลูกน้อยๆเขาต้องเฮ็ดหูน้อยแล้วอัดเข้าไป
อืม
บาดก็เสียงเสียมซี่ไปโลด มักหน่อยมักหลายมักที่มักห่างอยู่กับเจ้าของเฮ็ด
เออไม่หันนี่ดอก
พอเดี๋ยวมาเบิ่งพี่ย่างเบิ่งก่อนนี่ย่านี่ว่าเฮ็ดก่อนเนี่ย
อืม โอ้เหยียบไปรถเนาะ
มาแล้วข้อหนึ่งไปได้ทั้งบุตรไปอยู่ข้างคุณก็สิเห็น เออเห็น มานี่แล้วมาฮอดนี่ ย้ายมาฮอดนี่แล้วคือตัวนี้หัวแดงกลับขึ้น
เออ
หัวขาวเนี่ยพอมาแล้วเฮ็ดเป็นช่วง
หัวขาวย้ายมาแล้ว
เขาก็แกล้งจักน้อยคอยสั้นท่านนี่กี่มันสิคอยลงไปนี่มันลงหลายโพดนี่คอยจะแกล้งหลายแกล้งหลายมันลงหลายมันหูใหญ่ในจักน้อยนี่
อืม เออสั่นเสียงสิบสี่วันน่ะ
เอออย่างนี้มันจะลง คอยลงนี่อย่าบ่ต้องให้ไปเห็นคักในกันเห็นคักนี่คือว่าหลายคักแล้ว
อืม ไล่แล้ว
ให้มันเห็นนิดเดียว
อืม
เนี่ยสังเกตเลยมันสิป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงน้อยหนึ่งจำนี่พอดีแล้ว
อืม ว่า
แต่ป่านนี้ขึ้นมายังขี่อยู่เนี่ย ขนาดเท่าเหลียวไปเห็นคักเนี่ย มันจะลงป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บไป คันคันเฮ็ดซ่าๆนี่ลงหลาย เขาจะเฮ็ดที่ไว้อย่างน้อยมันค่อยบ่ลงหลาย มันยังค่อยลงแลตัดออกแต่เฮ็ดซ่าๆอยู่บึ้มบึ้มลงรถ
อืม ตำกำวันกำหด
หน่อยรับกำหดแล้วมันในน้อยแด้มันลงแห้งแด้
อืม
มาไปเรื่อยๆยังตึกเลย
เอาสุดแล้วเด้อเห็นของขีดอยู่นั่น
เบื้องในมันกันยัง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 
ที่ขีดยังไง
มันในม่วงพุ่นพุ่นพุ่น
บ่
ห้อยเก็บหญ้าชื่อเอิ้นห้อย
โอ้เนี่ย
นี่ห้อยนี่
ว่า
ห้อย
เอาเสียงสองสองสามอย่างครับที่ผ่านมานี่
ไปอยู่ตากัดมันบ่ยาก เฮ็ดมาแล้ว
ฟ้องเดียว
อีแปลงมันแปลงมีจังสี่คู่หนึ่งนี่เขาเฮ็ดฉีดสามข้อง
อืมสี่สามข้อง
อ่าเฮ็ดหน่อยข้องก็ได้กันมักห้างก็เอาสอง
เออ
กันมักสี่ก็เอาสามเอา สี่อีกเดี๋ยวนี่เอาพอดีสาม
จักมือละมันขึ้นมานี่
อันพักอันนี้ข้าวเดียวสามมือ
สามมือออก
สามมือแตกเลยพักหัวแดงหัวขาวหัวสดิด
เออ เออเอาออกงานขึ้นมา
หัวแดง กันผักคือกันกับผักกาดอกเกิดไว้
นี่คือ อืมอืม
แต่ผักสลัดเขียวนั่น
ครับ
สองอาทิตย์
<laughs>
ผู้ใจท้อเนี่ยว่ามันตายว่าเกิดอะไรชิมเลย <laughs> ตายแล้วเห็นแล้วปลูกแล้วเขากบไปอย่างนั้นผ่าปิด
เออเออมัน
ผ่าปิดมันจะเกิดดี
เกิดดีมันจะบ่นา
เออมันเอาเด้
นาจะบ่แห้ง
เออหน้าดินบ่แห้งบ่แก่นบ่มันสิดินมันเอาอบอยู่ตลอดมันสิเฮ็ดให้เกิดไว้
เออ อืม
เกิดยาวไว้ก็กันกับหมู่ว่าปกกันหมู่ว่าปกเฮ็ดให้กันรอบเบิ่งแล้ว
เออ
หมู่ว่ากกหมู่ว่าปวดผ่าปกนี่ ไปเลื่อนกันสามมือ
ว่า อัน
แล้วก็บ่งาม
ซุมปกนี่ก็ไว้ไว้ก่อน
เออเกิดไว้ก็แล้วก็เบี้ยใหญ่ก็
อืม โอ้
หมู่นั่นสิเฮ็ดทิ้ง อยู่น่ะหมู่ว่าบ่ปก
เออ
ขึ้นซ่าหญ้าท่วมก่อนหมู่
อืมไปเสียงสิบสี่ไปบัดนี้
หญ้าที่เสียงตัวบัด
<laughs> เสียงสิบสี่ได้พี่น้อง
ยังไปใส่หลาย เอาเนี่ยได้หลายได้หลายนี่
ไปลงบ่เนาะ
ลงลงเลยมาสังเกตมาแนมเบิ่งคัก
อืมไปลงบ่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
นี่เพิ่นเห็นบ่นี่ เนี่ยตายเบิ่งคักบ่แปลกบ่แปลกบ่แปลกนี่จับภาพสโลเบิ่งกันได้ตัว
อืมเฮาคือบ่เห็น
โอ้ยตาเดี๋ยวบ่ได้ตาดิ สุดยอดเลี้ยงตาเนี่ยหาบ่เห็นบ่เห็นออก แต่วันนี้ยังหลายอยู่เลย
บ่
หนาเตื้อพี่นั่น
เว้ย
แต่ลงที่ข้างหลายมันหัวน้อย
เออหัวหน่อยแม่นอยู่
เนี่ยมันหัวน้อย เปียงอีก กันหัวใหญ่พอดีเตี้ยหัวสามที่หัวเท่าแล้ว
อืม
สามบาทสามดอน
สามดอน หัวใหญ่ซ้ำใหญ่ก็บ่กินมา
เออเออ เออ คือสองหัวบาทเท่านั้นละพ่อ
อืม
แต่เน็ตมันหัวน้อยหลายบัว ที่จัด แต่ว่าให้เขามักยี่เรียน เขามักหัวน้อยเลยว่ะ
บ่
มันแซ่บ
มันแซ่บมันจะบ่
นี่
อืม ไปดูนอกไป
เก็บแต่เขาชาวบ้านเขาดินท้า
เอ้า ยังนี่สะระแหน่ติ
แต่ละเนี่ยยาท่วมนี่
อืม
บ่ได้บ่ได้เอายาบ่ได้ฉีดยา
เออสะระแหน่เด้อครับนี่
บ่โลนี่สารเนี่ย
เออมิ้นติมิ้น
มิน อยู่นี่เอิ้นใส่มิน
เฮ้ยผู้ฟ้องนี่เลย เฮ้ยฟ้องหนึ่ง
มาเบิ่งผักไงบัดนี้
เอาเบิ่งนะครับบัดพังยังบัดนี้ต่อไปนี่
นี่ว่าผักสลัดนี่เริ่มเริ่มแก่แล้วออกดอกแล้ว
อันนี้ผักสลัดมันเป็นดอกแล้วเป็นเถาเถาแล้ว
เอาแล้วเนี่ยเริ่มมูนี่ก็เออเริ่มเริ่มกำลังแก่
เออ ผักสลัดเถาแล้ว
กำลังแก่แล้ว
เออ
แต่ว่าก็พอดีแล้วว่าทำนี่ละ
เออ
เบิ่งรถผัก
โอ้
มีแต่กวาก็คักเด้อนี่
เอาของเขาคือก่อนหน่อยเด้อ
ไว้มันคนละคน
<laughs> เอาเอา ว่ามัน สิบกอกับบ่ทอกอเดียวเว้ย
เอายาให้มันได้
ว่า
แต่ว่าเอาให้ได้หลายหลายกับว่างามนี่คือจังซี่ละ
เออ
ให้มียานำ
มีอย่างนั้นเนี่ย
เออยาสิล้อเลี้ยงผัก
บุญเหรอ <laughs> พ่อญาติ
เอา
พ่อญาติปุ๋ยกินบ่
อุ้ยมันดึงปุ๋ยมันไว้ตาแต่นี่ เอาจังนี้ล่ะเอาเว้ยบ่อย่างนี้คือได้บ่ผักก่อย
ผักกอใหญ่นะครับนี่เด้อ
เป็นน้ำปันเป็นพัน
อืมเป็นพันธุ์เนาะ พันธุ์หยัง
พันบากีตา
อันนี้ เป็นกีตาร์
บากีตาอย่าไปพันออร์แกนิก
มักกีตาร์เอ้า เออพันธุ์ออร์แกนิก
มันจะมีสองอย่างบากีตาพันออร์แกนิกกับออร์แกนิกนี่คือพวกออร์แกนิก
ว่า
เอาไปนี่มันอยู่แม่ปลูก
อันนี้ ว่า
เอามาปลูกไอ้ต้นชิงอยู่หั่นล่ะบ่ใหญ่ซุ่มนั่น ออร์แกนิกมันออร์แกนิกมันนี่อันนี้บำรุงมัน
วันนี้กินก็บ่กินเจ้าก็บอกแกนิกว่าจะมีว่าจะงาม
เออ ไอ้อันจริงๆจ้างแล้วก็บ่ซื้อหลายแพงก็บ่เอา ต้องเอาต้นงาม
อันนี้ผักสลัดนะครับเนี่ย
งามมันมีหมองตีมัน เอาละ